อ่ะพรุ่งนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ
ค่ะ
จะซื้อกุหลาบก็แพงมากเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
เราก็เลยขอนำเสนอนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากแสดงความรักกับคนที่คุณรักนะคะ ให้ Nature Gift Gift Set เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณสิคะ Nature Gift กาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ นอกจากที่จะช่วยดูแลเรื่องอาร่างกายของเราแล้วแล้วนะคะ ยังมีส่วนผสมของวิตามิน และก็แร่ธาตุหลายชนิดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีโอลิโกฟรุกโตสค่ะ ซึ่งเป็นใยอาหารพรีไบโอติกนะคะ สกัดจากต้นชิคอรี่ค่ะนำเข้ามาจากทวีปยุโรปนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ Nature Gift เนี่ยยืนยันว่ารับประทานแล้วเนี่ยนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ แล้วก็มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันมาถึงปีที่
ค่ะ
เก้า แล้วนะคะ แล้วก็การันตีความอร่อยจากเชลชวนชิมด้วย แล้วก็พิเศษในกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี้ในเซตนี้จะมีแก้วของ Nature Gift ให้ด้วยหนึ่งใบนะคะ ที่วางอยู่บนโต๊ะเลย คุณผู้ชมสามารถโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วเบอร์ call center ของ Nature Gift ค่ะ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ นั่นเอง
นะคะ
คุณอาหุ่นดีแล้ว ก็ทานเพื่อสุขภาพได้
ใช่แล้ว ซื้อไปให้คนที่คุณรักก็ได้เดี๋ยวตอนท้ายๆรายการจะต้องมีคำถามเกี่ยวกับคนที่คุณรักด้วยนะคะ
ใช่แล้ว จะมีคำถามแน่นอนเตรียมไว้
แล้วฮะ
เอาวันนี้เราคุยกันถึงแบบว่าเรื่องแบบว่าเรื่องการงานอะไรอย่างนี้ก่อนดีกว่า
ด้วย ได้เลย
ครับผม
ยังต่อกันอยู่ที่เอ้ยยังอยู่กันที่ละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical คุณอาเล่นละครเรื่องนี้เนี่ยได้อะไรบ้าง
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าได้เยอะมาก
อ่า
อื
ได้เยอะมากคือผมเนี่ยเป็นคนที่เอ่อก็ก็ก็เคยเรียนประวัติศาสตร์มา
ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอรู้บ้างว่าเออเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างณตอนไหนบ้าง
อ่า
แต่ว่าพอได้มาได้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 มาเล่นละครเวทีเรื่องนี้
ค่ะ
คือบทประพันธ์บทเนี่ยเขาสอดแทรกอ่าสิ่งที่สำคัญมากๆไว้ในเรื่องแล้วเราได้มารู้รายละเอียดว่าเฮ้ยที่ที่พระองค์ทรงสละราชสมบัติเพราะอะไร
ค่ะ อ่าฮะอ่า
อื ม
การเปลี่ยนแปลงตอนนั้นมันมีที่มาที่ไปยังไง
อืม
อ๋อตอนที่เรียนยังไม่ยังไม่รู้เรื่อง
บ้าง ตอนที่เรียนยังไม่รู้ลงละเอียดขนาดนี้
ยังไม่ได้ลึกอะไรเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่เหมือนกันแต่ตอนที่เราไปดูละครเรื่องนี้เราก็ได้รู้อะไรอย่างแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ครับผม
เพราะว่าเขาจะดึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญในแต่ละสมัยออกมา
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออ
ทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์โดยไม่รู้ตัวเนาะ
นะคะ
อ่ะทีนี้ต้องถามอาว่าในภาพจำของอาเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคืออะไร
ค่ะ
ภาพจำของผม
อืมภาพจำเลย
ค่ะ
เป็นภาพนี้เลยครับเป็นภาพที่อ่าซึ่งตอนนั้นผมยังไม่เกิด
อ่า
แต่ว่าผมได้เห็นได้เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ท่านทร่งเสด็จไปบ้านผม
อืม ใช
อ๋อเหรอเหรอ
คือคือมัน ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวบ้านนะเป็นเป็นเป็น
ไปทำ อ๋อเป็นเป็น
ที่
หมู่บ้านเป็น
อำเภอเป็น
หมู่บ้าน
หมู่บ้านใช่ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
หมู่บ้าน
เออ
จะมีการขุดค้นแหล่งวัตถุโบราณบ้านเชียง
อ๋อเหรอเหรอเห
บ้านเชียง
ใช่ครับท่านเสด็จด้วย
รอ ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นมรดกโลกเรียบร้อยแล้วบ้านเชียง
อ๋อ อ
อืมแล้ว
ครับผม
ืม
ในในพระบรมเอ่อฉายาลักษณ์นั้นเป็นแบบไหนอะคะ
เป็นภาพขาวดำท่านท่านท่านทรงยืนอยู่แล้วท่านก็
อ่า
อ๋อ
ทรงอ่ามองในสถานที่ขุดค้น
อ
ก็คือ
ครับซึ่งซึ่
ื
ที่
งมันจะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุที่ประมาณ
ม
ห้าพันถึงเจ็ดพัน ปีมาแล้ว
ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าที่บ้านอาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เอามาติดไว้ที่บ้าน
บ้านเชียง ใช่ครับ
หรือเป็นสิ่งสิ่งที่เราเห็น
อ่าผมผมผมเห็นรูปในพิพิธภัณฑ์ครับ
อ๋อ
อ๋อ แต่รู้ว่านี่แหละหมู่บ้านเรา
ครับ
แล้วในหลวงเสด็จมาที่หมู่บ้านเรา
ใช่แล้วแล้วตอนนี้สถานที่ขุดค้นนั้นก็ยังอยู่
อ่
โอ้ โหสุดยอดเลยฟังแล้วขนลุกมาก
อันนี้เป็นแบบว่าภาพจ
เนี่ยเนี่ยใกล้มาก
ใช่
ำเนอะเนอะนี่ใกล้มากเลยอะนะคะ
นะ โอ้สุดยอดมากสุดยอดมากอ่ะมามาแล้วพี่แหม่ม
ต้องถามนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าคุณอาคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปดูละครเรื่องเนี้ย
อ๋อ
คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปดูเนี่ยคุณผู้ชมจะได้อะไรจากละครเรื่องนี้
อืม
ได้อะไรจากละครเรื่องนี้ผมคิดว่าได้เยอะมากๆนอกจากฟังเพลงเพราะๆดูฉากที่สวยงามแล้วเนื้อหาของละครเรื่องนี้มันมีคุณค่าต่อคนไทยมาก
เออ อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
ทรงคุณค่ามากๆเพราะว่าเราจะได้รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ว่าตอนนั้นเนี่ยมีการแบบ
อ่าฮะ
เขาเปลี่ยนแปลงอะไรกันมาลองผิดลองถูกกันมาแล้วจนมีทุกวันนี้แล้วซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยคล้ายๆกันซึ่งตอนนี้มันกำลังจะเกิดขึ้น
อ๋
ครับผม
อืม
อ
อาจจะมีการใกล้เคียงกันอาจจะมีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอาจ
อ
ค่ะ
จะมี
ืม
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่มีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง
อืมนะคะ
กับตอนนี้แล้วเราอาจจะมีทัศนคติ
อืม
อาจจะหาทางออกได้ ดีขึ้น
อ๋อก็จะมี
ครับผม
อืม
มุมมองที่กว้างขึ้นนั่นเอง
เป็นการเปิดโลกทัศน์
ครับผม
ใช่อ่ะ
ในเรื่องของการเมืองการต่างๆนานา
สำหรับเรื่องงานคุณพี่แหม่มมีอะไรเพิ่มเติมเนาะเข้าเรื่องส่วนตัวแล้วนะ
ก็คิดว่าเดี๋ยวเรื่องเอาเรื่องส่วนตัวเลยเพราะว่าพี่อยากคุยเรื่องแบบนี้อะไรอย่างนี้มากกว่า
เรื่องส่วนตัว อ่ะมาเรา
ครับผม
นะคะ
เริ่มต้นกันที่เรื่องหัวใจกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
คือก่อนหน้านี้น้องอาร์มมาเรามีเมาส์ข่าวกันไป
ค่ะ
ชื่อเมย์อรวรรณสา
ใช่
มีข่าวว่าน้องอาร์มไปนั่งเฝ้าน้องเขา
อ๋อมีวี
มี วีทีอาร์ยืนยันด้วย
มีมีภาพด้วย มีภาพมาฟ้อง
มีภาพด้วย
ไปดูใช่ไหมอ่ะมี
ด้วย
วี ทีอาร์อ่ะมามามาไปค่ะ
อ่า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 
รู้สึกว่าแบบโอเคมันเป็นเรื่องที่
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะแต่ไม่ขอบอกเลยว่าเป็นทริปที่แบบว่าสนุกสนานเพราะมีเพื่อนๆไปเยอะแต่ว่าเหงาหงอยมากเพราะว่าเป็นคนเดียวที่ไร้คู่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอาเป็นเพื่อนค่ะไม่มีคำว่านั่งเฝ้าค่ะต่างคนต่างทำค่ะ
ไปด้วยกันหรือว่าบังเอิญไปเจอกัน
เออก็เพราะว่าหนึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอยู่ใน area นั้นอยู่แล้วอะค่ะคือจริงๆอะเพื่อนเมย์คือเมย์ไปกับเพื่อนบ่อยมากนะอาจจะเป็นเพราะว่า มีเพื่อนเป็นซุปตาหรือว่าไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละค่ะ น้องเมย์ตอบมาอย่างนี้
ครับผม ก็ไม่ได้ไปเฝ้าจริงๆก็ต่างคนต่างทำก็เราผมก็มีทำหน้าฟรีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ครับผมที่ที่อ่าที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็เมย์เขาก็มีทำฟรีเหมือนกัน
เอาผ้าอะไรมาเช็ดเหงื่ออะไรหน่อยป่ะ
เราก็ <laughs> ไม่มี
อ๋อไม่นะคะไม่นะคะดูสบาย
ทำไม ทำไม
ว่า
สบายใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ไหมคะโอเคโอเค
ไม่ไม่คือพี่สังเกตการตอบระหว่างสี่แผ่นดินกับเมย์ทำไมมันดู
มันดูแบบว่า
มันดูแบบเฮ้ยนี่
นะฮะ
มันดูอึดอัดขึ้นมานะคะ
ไม่พูดจริงๆนะ
ก็มันมันเป็น
มันดูอึดอัดนะคะ
ไม่ได้อึดอัดแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องราวครับ
อ๋อ
อ๋อ
คนละอารมณ์ครับผม
คนละอารมณ์คนละอ่ะต่อต่อค่ะแล้วยังไงคะ
เอาแล้วเอาแล้วอ่ะต่อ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 แล้วไงทำหน้าฟรีแล้วไง
ก็มัน
อ่า
เราก็มีทำหน้าฟรีผมก็
ค่ะ
ผมก็มีเมย์ก็มีแล้วเราก็ไปทำด้วยกันแค่นั้นเองครับอืมไม่ได้มีอะไร
อ่า อ๋อแล้วแล้วไม่มีเพื่อนคนอื่นชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพื่อนคนอื่นเขาก็ไม่ไม่ไม่สำอางเหมือนผมนะ
อ๋อ
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นไงพี่
ครับผม
คือไม่ได้ไปนั่งเฝ้าอะไรคือแบบว่าไปทำหน้าด้วยกัน
แมม ไปไปด้วยเมย์ก็ไปผมก็ไป
ตกลงเป็นเพื่อนกันใช่ปะ
เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน
เป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อน
จริงๆปะ
จริงๆครับ
อ่า
จริงๆนะตัวเอง
อ่าอ่าอ่า เคลียร์ข่าวเคลียร์ข่าวนะตัวเธอนะคะคุณอา
เคลียร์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 
กับน้อง
ตอนนี้หัวใจ
โอเคครับ
ตอนนี้ สถานะเป็นยังไง
โสดครับ
อ่าโสดนะคะ
โสด
ไม่มีสาวใด
มีมีมีคนคุยอยู่ด้วยบ้างไหมมีดูดูบ้างไหมคำว่าโสดเนี่ย
มี ก็ผมจริงๆก็ไม่ได้ปิดตัวเองครับแต่ว่ามันมันมันยังยังไม่เจอแบบที่แบบใช่จริง
ค่ะ ไอ
อ่ะจบไปจบไปจบไปอ่ะมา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 
ไอ
อ่ะถามเรื่องงานถามถามเรื่องเพลงมีคุณผู้ชมส่งมาว่าคุณอาทานอะไรถึงหล่อ
ไอ
ๆก็กินอาหารฝรั่งเศสครับผม
นี่แหละเรื่องงาน
นะเดี๋ยวสิ
นี่เรื่องงานเหรอ
ครับผม
นึกขึ้นมาได้นึกขึ้นมาได้ทานอะไรดูแลตัวเองยังไงก่อน
อ่า กินอะไรนะคะ
กิน <laughs> กินอาหารอีสาน
เห็นไหม น่ะเห็นปะ
กินอาหารอีสาน
บ่อยมาก
ตอนแรก
แล้วเมื่อกี้ก็ไม่เล่นล่ะ
ครับ
ตอนแรกคุณอา
เมื่อกี้ก็ใจไม่กล้าพอที่จะเล่นสองครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสองคนเอส
ครับผม
เอ็ม เอส มาว่าคุณอาทานอะไรถึงหล่อหน้าตาดีแบบนี้
กินอาหารอีสานครับผม
โอ้
จบเลยจบ
ย
ครับผม
แล้วตอนพักไหนบอกกินอาหารฝรั่งเศสไง
บำรุงโหนกแก้มครับผม
โอ้
อะไรฮะ
ไหนบอกกินอาหารฝรั่งเศสไง
เอออ่ะมาเรื่องผลงานเพลงบ้างดีกว่า
ค่ะ บอกว่าจะมีผลงานเพลงได้ฟังอีกไหมคะคุณอา
อ๋อ
คือจบจากละครเวทีครับก็ก็ผมจะมีละครยาวต่อเลยงานเพลงนี้ไม่แน่ใจจะมีเวลาว่างทำหรือเปล่า
อ่า
งานละครยาวคือละครทีวี
ครับผม อืมใช่ครับ
มีละครทีวีต่อด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเนี้ยฝากถึงน้องๆเดอะสตาร์แปดกำลังจะ
อ่ะมา ใช่
อืม
มา คุณอาฝากอะไรหน่อยค่ะ
บอกน้องนิดนึง
ฝากถึงน้องๆหรือ
สำหรับเดอะสตา
ใช่ค่ะ
ว่าฝากบอก
ร์แปด
น้องๆใช่ค่ะบอกถึง
ผู้ชม
ถึงคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขันเดอะสตาร์แปดที่กำลังจะมาถึงคุณอาอยากจะฝากอะไรอยากจะพูดอะไร
น้องๆอืม
อืม The Star แปด
เต็มที่เลยค่ะ
ก็เป็นเวทีหนึ่งนะครับที่เปิดโอกาสให้คนที่มีความฝัน
ค่ะ อ่าฮะ
ได้ได้เข้ามาทำตามความฝันของตัวเองนะครับแล้วก็น้องๆทั้งแปดคนก็ได้เดินเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็อยากจะให้ทุกคนเปิดใจ
อืม
ต้อนรับน้องเขานิดหนึ่งน้องเขาก็แบบว่าทุกคนผมเชื่อว่าเขาเข้ามาได้ตรงนี้เนี่ยเขามีความตั้งใจอยู่แล้วล่ะครับผมหลายๆคนอาจจะมี character ที่แตกต่างไปรักใครเชียร์ใครก็โหวตให้กันด้วยนะครับ
อื
นะคะ และใครเชียร์ใครก็โหวตด้วยนะ
ม
ผมเบอร์สี่ครับเฮ้ยจบไป
คะที่สำคัญ
เฮ้ยยังยังจบแล้วจบแล้วงั้นให้อาให้อาฝากผลงานตัวเองบ้างดี
แล้วนะ
ได้
กว่า
ครับผม
ค่ะ
นะเชิญค่ะ
ตอนนี้นะก็จะมีละครเวทีเอ่อสี่แผ่นดิน The Musical นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้ทำการแสดงไปถึงวันที่
สี่
สี่ใช่ไหมฮะสี่
สี่
มีนาคม
มีนาคม
มีนาคมค่ะ
ครับผมก็ยังหาซื้อบัตรได้อยู่ที่ไทย
บัตรกันได้
ได้ค่ะ
ทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ใช่ค่ะแล้วละครทีวีก็เดี๋ยวติดตามกัน
ค่ะ นะคะ
ละครทีวีตอนนี้มีนัดกับนัดแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเรื่องตอนตอนที่จบละครเวทีครับ
ค่ะ อืมยังบอกไม่ได้
แต่อุบไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องอะไร
ยังบอก ยังบอกไม่ได้เป็นเรื่องอะไรนะคะ
ได้นะจ๊ะ
โอเค โอเค ได้เลย ได้เลย แล้วก็อะไรคะ
เพิ่มรอบเพิ่มรอบ
เพิ่มรอบไงข่าวดีนะคะ
มามามาอ่ะมาเรามาดูรายละเอียดของสี่แผ่นดิน The Musical ถูกแล้ว
มีเพิ่มรอบด้วยฮะ
ใช่ใช่ก็ที่หนูพูด
ไม่ที่คุณอาเข้าใจถูกแล้ว
อ๋อเหรอครับผมแม่
อ่ะเปิดบัตรรอบใหม่คุณผู้ชมคะเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะร่วมสัมผัสความประทับใจได้แล้วแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ไปจนถึง สี่ มีนาคมนะคะจองบัตรกันได้แล้วไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะและก็พิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษาสามารถซื้อบัตรได้ที่โครงการ เอส ซี บี Student Ticket ราคาพิเศษเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ส หก สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะคะ
นะคะ
เรียบร้อยไป โอ้วันนี้เต็มอิ่มสำหรับสี่แผ่นดินมาก
ขอบคุณคุณอาอนัตพลมากนะคะที่มาพูด
ขอบคุณเช่นกันครับ
ๆขอบคุณมากค่ะ
คุยกับเราในวันนี
ขอบคุ้ณมากๆค่ะ
นะคะโหรู้ว่าเวลาแบบว่ามีค่ามากก็ยังสละมาพูดคุยกับเราในวันนี้
ใช่แล้วอ่า
นะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหน้าเชิญใหม่
ยินดีครับผม
นะคะ
อ่าดูแลสุขภาพขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีขอให้เรตติ้งพุ่งๆเยอะๆคนไปดูเยอะ
ใช่แล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ๆอ่าอ่ะมาทีนี้เรามี
ค่ะ
อะไรต่อมาเร็วจัง
ธรรมเนียมของเราสิอา
ค่ะ
ปกติใครที่มารายการเราพี่จะมีท่าประจำรายการอยู่เดี๋ยวเราลาไปพร้อมๆกันง่ายๆ
ใช่ฮะ มีท่าอะไรฮะ ได้ครับ
เขาจะเขาจะเสียมาด
ใจเงี้ย
โอเค
ของเสียมาดหนุ่มร็อกของเขาไหม
เหรอ พี่บี้ยังทำเลย
เออ
โอ้ย
<laughs>
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรหรอกนะอ่ะเดี๋ยวเราขอบคุณทุกข้อมูลขอบคุณทุกความรู้สึกดีใน เอส เอ็ม เอส ก่อนนะคะ
ค่ะและถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะคำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะกับรายการ
มาค่ะคุณอา
ครับ
สองสา
สองสา
เอา
วเล่า
วเล่า
เล่าเรื่อง
เรื่อง
เรื่องอีอี
อีเอแน่
สวัสดีค่ะ
ผมจำอีได้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่นี้
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากน่ารัก
แต่จริงๆก็ต้องทำหน้าน่ารักน่ารักด้วย
ทำไม่เป็นไง
ไม่เข้าไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย
อันนี้เสียงใครเสียงมัดหมี่
ใช่
จำได้ไหมโอ้ยต้องหมูเลยล่ะ
คัดค่ะขอบคุณ